สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู้ครูสุขคนโนะแมะแซมไซครูนะครูใดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสำราญเด้งจ้า
ดิงจา
มาพี่น้อง เห็นนี่ยังอยู่นี่
นี่คืออย่าง
ฮะ อุขี้เพี้ย
มันคือท่อเยี่ยวต้มขี้
อุขี้เพี้ย
อ๋อต้มขี้เพี้ย
มันคืออูเอ็นอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่
อุ อุหรืออุ
อุ อุเอ็นเอ็นต้มขี้เพี้ย
คือการ เอาพวกแบบขี้เพี้ยขี้ปลาไส้ปลามาต้มแล้วก็เรียกอูหมดเหรอ ที่มันขมๆมาใช่ไหม
แมนถูกต้องครับผม
อ๋อก็เรียกอู
มาพี่น้องมาเด้อ
และเออ
เออนั่นยังคำอุทาน
โอ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
้
มาเด้อพี่น้องมาแอมน้ำกันมาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้
แหมกลิ่นมันรันจวนว่ะ
อ
ไหนเนาะคนน่ะ
นี่นะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง อ้าวนี่เหลือจาก EP ที่แล้ววะนี่
เอ้ย
ไม่ใช่แต่คล้ายๆ
โนแมน
ไม่ใช่ใคร
กัน
คนละมือ
ก็จะดองมาข้ามอาทิตย์ ขม ขมปะ เฮ้ย
ทางของผมอยู่แล้ว
ขมตายบ่เอาเรื่องเด้
สุดยอด
ขมคนนี้ก็ได้นะ
สองชิ้นไปโลด
คือขมเนี่ย
โอ้โห ขมอร่อย
คือที่ผมกินขมได้เพราะ
ร้อนเนี่ย
สมัยวัยรุ่นเนี่ยเด็กๆอ่ะ แม่เอาบอระเพ็ดทาหัวนมแต่ผมก็ยังดูดอยู่ผมก็ขม
เฮ้ยจริงหรือวะ
นี่มึงดูดนมแม่วัยรุ่นเหรอ สุดยอดจริง
โอ้สุดยอดวะพี่น้อง
ฮะ ผมชุ่มคอ วันนี้เรากินของขมๆมาทั้งวันแล้ว
ไปกินอยู่ไสไปนี่ขมๆมันนะไม่ได้กินนะ
แค่ชีวิตนี่ก็ขมพอแล้วช่วงนี้เนาะ
ชีวิตขมขื่นไปแห้ง เด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาแอมเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นกับแกล้มโคตรเหมาะ
แม่นถูกต้อง
รสชาตินี่จัดมากทุกคนเพราะว่า ไออย่างที่ร้านบอกมันคืออุใช่ไหมมันคือการแบบเอาแบบขี้เพี้ยไปเคี่ยวก็ใส่นี้ลงไปใช่ไหม
ถูกต้อง
รสชาติมันจะไม่เหมือนแบบ ต้มแซ่บหรือว่าต้มขม อันนั้นมันจะเป็นแบบว่าน้ำเยอะๆแล้วก็มีพริกเผ็ดแล้วก็แบบรสชาติแบบขมแบบจางๆแต่เนี้ย มันคือขมแบบ ขมจนหวานอ่ะอธิบายไงขมแบบเข้มข้นอ่ะ ขมตายบ่เอาเรื่องนะ
ผมตายบ่เอาเรื่อง
นี่บ่จังนี่เกียร์นี่อีกนี่สะเดาอีกสะเดา
จะเอาให้จังไปไหนเหรอ
เอาสะเดาแอม สะเดาแอมสะเดาแอม
อันนี้สะเดามาแล้วสะเดาขม
ขม ขมอำลำอำลำ เด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
โอ้ย ขมปี เป็นมื้ออาหารที่กินแล้วเหมือนฝาดยาไปในตัว
ผมบอก
อุ้ย
เฮ้ยใครขับวะน่ะ รุ่นเลยโอ้ขนาด
เฮ้ย คนถอยกระบะใหม่มา
เฮ้ย มีคนถอยรถใหม่มาวะ ใครถอยรถใหม่วะ
เอาแล้ว
เฮีย
ถอยรับเมียรับเมีย
เฮีย พี่มันขับฟีโน่อยู่เลยสัตว์แม่งออกรถใหม่อีกแล้ว เฮ้ย
4 4 คูณ4
อุ้ย
คนหล่อคนหล่อ
เฮ้ยคนหล่อ
ขับผ่านทางกันที่คนหล่อ ขับชนโต๊ะหน่อยขับชนโต๊ะหน่อย
คนหล่อ
เฮ้ยไม่เอาจริงอย่าถอยจริงไม่เอา อย่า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 ไม่เอาล้อเล่นล้อเล่น
ชิดซ้ายชิดซ้ายพี่รูปหล่อชิดซ้าย
รูปหล่อ
กูบอกว่าให้ชิดซ้ายชิดซ้าย
ไอ้ยี่นี่ไปท้ามันไม่ได้
บอกว่าให้ชิดซ้ายชิดซ้ายไม่ได้ชิดขวา
ไม่เอาจริงตลอด
ขับรถไปปะเนี่ย อุ้ยคนหล่ออ่ะ
ไอ้นี่ไว้ใจไม่ได้นะมันชนจริงอะนะ
เออ หล่อครับ4x4อ่ะเท่ากับ16
โคตรเท่เฮ้ยรถแม่งยาวนี่หว่า ถอยมานี่เปล่า ถอยมานี่เปล่า
เฮ้ยทำไมตรงนี้มันดูยาววะลองวีเบสเหรอ
โคตรยาวเลย ซื้อมาเท่าไหร่
1.9 ล้าน
อุ้ยสดเลยป่ะ
สดเลย
โอ้โหสุดว่ะ
นี่ขับฟีโน่อยู่เลย แม่งไม่เห็นใจกูเลย ไอ้น้องเวน
มาซื้อลูกอมเม็ดนึงอ่ะ
โอ้โห
ฮะ
ซื้อลูกอมเม็ดนึง
มาบอก
เลี้ยงกูดีเหลือเกิน
ใช่ยืมเข้ามายืมเข้ามา
มาพี่น้องมา
ไม่ได้ยืม ซื้อ
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
เพิ่มไฟให้
ว้าว ขมอ่ำลำ โหแม่งอยากเปิดไอ้นี่เลยว่ะ อยากเปิดไฮเนเก้นเลยพูดเลย เนี่ยมันต้องกินกับแอลกอฮอล์ กินกับ เอาภาษาบ้านๆกินกับเหล้ากับเบียร์
แม่
มันได้เลย
อันนี้เห็นซ่าไม่ไงนี่คันว่านั่งกินร่วมกันประมาณสัก4-5 คนนะ
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวไอ้เดี๋ยว
โอ้เดี๋ยวดกเดี๋ยวตักเดี๋ยวแป๊บเดียว
โอ้สุดว่ะ
มันยืนซื้ออะไรอย่างเงี้ย
เออรถใหม่ขี่แล้วแม่งหล่อว่ะ
หล่อไหม
หล่อ
หล่อ
รถก็หล่อคนขับก็หล่อ
อย่างนี้เมียเยอะแน่เลย
จะหล่อไปไหนเนี่ย พี่รูปหล่อ
พี่รูปหล่อ
มันมาสูงอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
โอ้โหโคตรสูงเลย
จะคุยเรื่องอูจะคุยเรื่องรถ กลับมาเรื่องอูก่อน อูขี้เพี้ยนี่
เห็นรถหน่อย
โอเค รถ
เห็นรถหน่อยไปเห็นพี่รูปหล่อหน่อยไม่ได้
พี่หล่อรูปหล่อ
รูปหล่อมากินขี้เพี้ย
เฮ้ยรูปหล่อกินขี้เพี้ยแล้ว
รูปหล่อมากินขี้เพี้ยกันเร็ว
คุณพูดอย่างนี้กับคนรูปหล่อเขาได้ไง
เฮ้ย
เอา
กินไม่ได้
สุดยอดเลย
เพี้ย
นี่เมื่อวานเหมาลูกชิ้นทั้งร้านเลยนะ
โน้เดี๋ยวจะบอกว่าเอารีดเอาแต่ตอน รีดเอาแต่ตอน
อย่าซดน้ำ
น้ำมันทำไมอ่ะขมเกิน
มันเข้มข้นมันปี๊ดเลยถ้าหนูไม่ชอบอ่ะ ใช่ไหม
อยู่ในคาริเบียนเปล่า
ได้อยู่นะ
แต่แบบ
ปี๊ดเลยไหม
กินยากเหรอ
มันไม่ยากหรอกมันปี๊ดเฉย
เอ้ยแล้วพี่กินกับสะเดาด้วย
ๆเออนี่แหละเมื่อกี้ยื่นสะเดามาให้
ผมเจอขมเป็นหวานเลย
สุดยอด
ลบจะลบเป็นบวก
ไม่เอาดินฟ้ามาด้วยวันเนี้ย
ไม่รู้เมื่อกี้เจอสะเดาไปคำกูนั่งกินน้ำเลยนั่งพักก่อนเลย
เมื่อเช้าหาไม่เจอ
ว่านั่งนิ่งจ้ะขอป้นผักอันนี้ไปกินกับหอยดอง
เลยเลย เฮ้ย
เนี่ยนะทำอย่างเงี้ยรถจะจัดเงี้ยนั่งแบบเจ็บกันแบบท้องทุ่งท้องนานะ
รถตู้พี่ก็ว่าจะไม่ให้โอยืมแล้วนะ
เดี๋ยวนะ
อะไรหรอ
หนูมาหนูมา
มักขมบ่
มักค่ะ
มักขมสดเลยมาบให้ สะเดาตามสะเดาตาม สะเดาสะเดาตามนั่นแหละ
รอบนี้ขมจัด
ขมโคตรขม
เอาน้องเอา
โหพี่ทำไมมันเป็นแบบ
มีแต่ความขม
เนี่ยความเจ้มจนของจริงอ่ะ
ยืดเลยอ่ะ
พี่ไม่ได้ปรุงอะไรเลยใช่ไหม
ไม่ปรุงเลยขมเดียว
ใส่อันผู้ใหญ่สู้
อ๋อแต่ผู้ใหญ่ชูอย่างเดียว
ใส่ผู้ใหญ่สู้ใส่ พริกป่นลงไป
สุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยอ่ะ
อีสานคักเลย
นี่ถ้าเกิดผมกินคนเดียวถ้วยนี้ต้องมีประมาณ3 วันอ่ะ
ว่าแม่งกินยากกว่าอาหารอินเดีย
อุ่นแล้วอุ่นอีกอุ่นแล้วอุ่นอีก
ยากกว่าอาหารอินเดียอีก
เฮ้ยแต่รสมันเข้มจีเลยนะ แต่รสเข้มจีอย่างเงี้ยตามร้านไม่ค่อยมีส่วนใหญ่ก็ปรุงให้จางกว่านี้มีเราปรุงเข้มแบบเข้มจีเลย
จางๆไงจะได้ไม่เปลือง
เมนูนี่หากินยากเลย
ไม่เปลืองขี้เพี้ยไม่เปลืองอะไร
แต่ถ้ามีหลายคนก็กินหมดนะ
แป๊บเดียวโด มันต้องแบบต้องมีเครื่องดื่มแก้มอะไรอย่างงี้
เนาะ
ไม่ต้องใช้เราเยี่ยมอยู่แต่บนรถอย่างเดียวเดี๋ยว
และอย่างเมนูขมอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เมนูที่แบบว่ากินให้จบภายใน10 นาที มันต้องกินไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเรื่อย
แซ่บอีหลี
ๆบางคนที่แบบยังไม่เคยกินขมเนี่ยก็จะแบบ
บัว
ใจตี้
ว่าเนี่ยเอาลูกโดดได้จะหาหน่วยแม่อันหน่วยน้อยๆเด้อ
บางคนบอกเคยกินขมแรกๆเนี่ยเขาก็จะแอนตี้
ใจาวไงพี่รูปหล่อ
โดนก็ไปอ้ แต่พอกินบ่อยๆแล้วเนี่ยมันจะหวานแปลกเป็นรสชาติที่แปลก
ไม่อยู่แล้วเราเลย
เพราะว่าดีอ่ะพอเราขมไปสักจุดหนึ่งอ่ะมันจะหวานเฉยหวานปาก
แมน
แปลกมาก
ตอนแรกที่แบบหูยเจ็บหน้ายี
เดี๋ยวพูดอะไรนะ
โดนแรกๆกันหน้าเหย่เกทุกคนเลย เราโดนแบบสักพักนึงกินแล้วสัก2-3 รอบอย่างเงี้ยโอ้ดีหวานหวานชุ่มคอมันเป็นขมแบบชุ่มคอที่ต้องอธิบายให้คนแบบไม่เคยกินฟังก่อน
เหมือนเพื่อนจะไปแคมป์มานั่งกินกันอยู่เนี่ย
ก็เดี๋ยวก็ไปกับเขาไปกับเขา
มันจะไปออกแคมป์กัน
ไหนลองชิมคำนี้ เมนูอะไรนะ
เฮ้ยเอาดีๆนะเดี๋ยวไปในป่าอีกนะ
ไอ้ถูกของพวกนี้ทำอะไรผมไม่ได้หรอกเมนูอะไรครับ
อูขี้เพี้ยครับผม
อุขี้เพีย ทอ
ขี้เพี้ยแถวนี้น่าจะประมาณ40ได้
ทอเยอะขี้เพียใช่
ใช่ไหม
มาแล้วค่ะ
42
นี่ลูกโดดขอบคุณนะครับคุณแม่โบอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
ฮะ
ทอเยอะ
เอ็น
เอ็นเหรอมีเอ็นด้วยเหรอ
มี
เอ็นไหนก็ไม่รู้ก็ซื้อมา
แต่เอ็นอะไรไม่รู้
เอ็นอะไรไม่รู้
ไป
เอาคำยังไงมันยังอยู่นี่
เปิดต่อมหน่อยดิ
อ้าวไปต้ม
เออ
ดับข้าวก่อน
นี่ก็เป็นสีหน้าของผู้ที่เข้าโครงการเรานะครับ สุขใจเมื่อไกลเมีย เขาจะมี energy สูงเวลาแบบจะไปเที่ยว
ใครเป็นประธานกลุ่มนะ
เออโน่นโน่นโน่นประธานกลุ่มอยู่โน่น
โน่น อันนี้
สุดหล่อ
อันนี้รองประธาน
รองประธาน
รองประธาน เก็บเลยครับผม
เฮ้ย
นะได้เรื่อง
ได้เมนูเนี้ยได้ใจเลย
พี่ชาติชอบว่ะ
กินต้องกินลูกโดดด้วยไม่งั้นไม่ไหว
เออ แต่พูดถึงลูกโดดแล้วเล่าอย่างตอนไปกินข้าวอินเดีย อันเนี้ยเดี๋ยวรอดูคลิปได้เลยสำราญมีคลิปกินข้าวที่อินเดีย
อร่อย
ไป3 วันเนี่ยวันกลับเพิ่งจะรู้ว่าอ๋อเราสามารถขอลูกโดดที่ร้านได้
พริกกระเทียมเหรอ
ลูกโดดกับหอมแดงหอมใหญ่หอมแดงแขกอ่ะ
หอมใหญ่
แล้วพูดคำว่าอะไร
chili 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 เขาก็กลัวเรากินไม่หมดเขาหยิบมาทีละ2 เม็ดนั่งกันอยู่4 คน
ที่ไหนได้ขอ
หม้อหม้อหม้อ
กินลูกโดดเยอะ
ขอกี่รอบขอสองรอบเนาะ
2-3 รอบนู่นเราขอพริกเขาอะ
มันก็
ไม่น่าเชื่อว่าอาหารอินเดียที่เราแบบว่าจะเข้มก็ไม่เข้มจะเผ็ดก็ไม่เผ็ดพอกินกับลูกโดดกับหอมแดงปั๊บว้าวนี่แหละ
ติดใจติดใจ
ขาดแค่น้ำปลาอย่างเดียวรสชาติบ้านเราเลย
มันตัดเลยมันตัดเลย
ใช่ แล้วเขาก็ยืนมองด้วยความตกใจว่าทำไมคนพวกนี้
คนไทยกินเผ็ด
กินพริกกันโหดจังวะ
คนไทยกินเผ็ด
คนไทยกินเผ็ดครับ โอ้แต่พริกบ้านเขาก็เหมือนพริกเขาเรียกพริกอะไรอะพริกหอมเหรอ
พริกไม่ค่อยเผ็ดใช่ไหม
มันเป็น
มัน
คือ
มันเผ็ดอยู่นะ
มันคืออีพริกชี้ฟ้าเขียวอะที่มันจะมีกลิ่นแต่ว่ารสมันจะไม่จัดเหมือนพริกขี้หนูอะมันจะหอมๆอะ
เพราะเขาคงไม่กินพริกขี้หนูกันหรอก
ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าใครรู้คอมเมนต์ด้วย
นางต้องนำเข้า
ขออภัยท่านผู้ชมกินอะไรไปวะทำไมมันอิ่มเหมือนชาวบ้านเขาวะ
ก็เมื่อกี้แหละ
ใช่หรอเมื่อกี้กินเยอะหรอ
กินเยอะ
เหมือนเรากำลังแบบรีบกินแล้วเขากำลังรีบเก็บอะ
ไปกินกุ้งโมเมนต์หรอ
ตัวเดียว
เอาบ่ตัวเพี้ยวะ
ตัวนี้
โอ้ยกับสมพ่อเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเว้ยเหี้ยเก็บบ้านอะไรเหรอพี่เร็วๆพี่เก็บบ้านได้แล้ว
กินหมดก็ไปเขาวะเนี่ยเอารถมอเตอร์ไซค์ไปด้วยป่ะเนี่ย
ไป
ลากด้วยเหรอ
7,000อ่ะ
โอ้โห
นู่นไงเอาไปด้วย
ไม่ต้องไปเยอะ ไม่มีโรงเรียนจ้ะ
โดดซะหน่อย
อะไรแอมหลายไปหน่อย
เออว่ะลูกโดดมาช่วยได้
เอฟเก็บไว้เปล่า
เมนูนี่ครับพี่น้องบ่เคยเฮ็ดกินลองเลยครับ
ลอง
ขี้เพี้ยเออ
ซื้อเนื้อมาสักสองถุง
เออเขาก็ไปซื้อเนื้อซื้อไอ้นั่นน่ะเขาก็แถมอยู่แล้วนะ
จริงๆมันไม่มันเป็นเนื้อสัตว์เนื้ออะไรก็ได้ เนื้อวัวใช่ไหม
ได้ครับผมได้
มันมีชิ้นติดเนื้อด้วยเหรอ
ฮะ
อันนั้นเนื้อเปื่อยเลยอ่ะหอมเลยอ่ะ
มีมันก็ติดส่วนบ้าง
ลงมาเดี๋ยวเดี๋ยววะ
เอ็นบ้างเนื้อบ้าง
มื้อหน้าผมขอเป็นเนื้อนะ
เอาเนื้อ
แล้วก็ต้มไปเปื่อยแล้วก็ทำเป็นอู่เงี้ย
อ๋อโอเคได้
ผมว่าน่าจะอร่อย
เอาแต่เนื้อเนาะเอาเนื้อแดงเนื้อท่านเนาะ
เนื้อส่วนเหนียวก็ได้พี่ เพราะว่าเวลาต้มเปื่อยอะมันจะแบบจะกัด
เอา
อย่างเงี้ยกำลังอร่อยเลยเนื้อแดงอ่ะหอมเลย
เอาเนื้อติดมันเนาะท่านเนาะ
โอ้ยเหลือแจม
ห่อไปเลยเหรอเนี่ย
แต่ว่าเมนูเนื้อเนี่ยเป็นเมนูที่แบบเฮ็ดกินอะไรกับ
กินทุกวันก็ไม่เบื่อ
เออบ่เบื่อนะ
เนื้อผมไม่ค่อยเลี่ยนกับกลิ่นเนื้อไงผมแบบกินได้เรื่อยๆไงถ้าใครแบบตาม Facebook ผมอยู่ก็จะรู้ว่าโอ้
ดูดเนื้อ
ดูดเนื้อ ครับขอบคุณครับ ไม่เคยไปทางดีเลย สังคมใครเคยตามผมก็จะรู้เออเนื้อย่งเนื้อย่างคือเราก็กินตลอด บางทีก็ทำเองบ้างถ้าขยัน ก็ไปซื้อเนื้อแบบป้ายเหลืองแมคโครอ่ะมันถูก
อ๋อ
เนื้อดีๆอ่ะแบบว่าเนื้อที่เขาแบบไดเอทแล้วที่แมคโครอ่ะปกติเราเห็นแพ็คละ100 กว่าบาทใช่ไหมแต่พอเป็นป้ายเหลืองปั๊บ
เหลือ
มันเหลือ40 50
แต่ต้องกินวัน
ก็คือมันแต่ต้องกินวันนั้นเพราะว่าเนื้อมันจะเริ่มแบบตกแล้วเพราะว่าเนื้อมันชุ่มเลือดมันจะมีกลิ่น
มันคืออันนี้ไอ้ช่วงเวลาจากโมง
รอบเช้าประมาณ2 โมง
อ่ะบอก
ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อของอีกวันนึงอะเลขึ้นมากับประมาณ
แล้วก็ไม่มีไฟฉาย
2 ทุ่มครึ่งถึง3 ทุ่มอย่างเงี้ยก็จะเป็นเนื้อของแบบในวันนั้นที่ถึงรอบอ่ะเขาก็จะแปะป้ายเหลืองมันก็จะลดราคา very good ผมบอกเลย เนื้อไดเอทที่แปะป้ายเหลืองเนี่ย บางคนก็บอกว่ามีกลิ่นนะเราใส่เครื่องเยอะๆมีกลิ่น
ดับเบิดเนาะ
ผมเคยได้เสือร้องไห้มาแพ็คหนึ่งผมก็ทำแล้วผมก็ไปซื้อขอซื้อแจ่วขมอะร้านลาบรู้จักกันแบบพี่ทำแจ่วขมให้ถุงนึง20 30ก็ว่าไป
อุปกรณ์ไฟ
มาถึงบ้านแล้วก็นี่เลย เนื้อเกลือย่างเสร็จปุ๊บจิ้มแจ่วขมเด็ด
สบายเลย
เนื้อถูกด้วยวันนั้นได้เนื้อถูกได้มา60 บาทได้มาโอ้โหเกือบครึ่งโลนะลองดูทุกคนลองดูเนื้อป้ายเหลืองทีเด็ด
อ๋อใช่ใช่ใช่
เนื้อไดเอทป้ายเหลืองทีเด็ดผมบอกเลย
วันนั้นพี่สำราญซื้อมากิน2 ตันกว่า
เฮ้ย
อร่อย
อีหยัง
2 ตันกว่า
โอ้โหอีหยัง
กูกับใครวะกูคุยกับใครวะ
ถ้าคนรถกระบะไอ้เหี้ย
วันนั้นพี่สำราญซื้อเนื้อป้ายแดงมากินยังผ่อนไม่หมดเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเนื้อป้ายเหลืองเนื้อป้ายแดงเลยเอาว่ะ
เฮ้ย
ตลกอัจฉริยะนี่หว่าเนี่ย
ตลกอัจฉริยะไอ้ไม่ happy happy อยู่
เฮ้ยเอาจดไว้จดไว้เนื้อป้ายแดง
ยอดเลย
ถ้าป้ายเหลืองนี่สาธารณะ
รถแท็กซี่
ป้ายแดงนี่ออกใหม่
นี่ก่อนมานี่เสร็จติดฝาผนังไว้ด้วย
เฮ้ย สุขใจมาพูดหน้ากล้องมาพูดอะไรอ่ะ สุขใจเมื่อไกลเมียอีกแล้วเราเนี่ย อย่าลืมของฝากน้องนะ
เดี๋ยวไปรับน้องปูเป้ก่อนต้องไปส่งมาพี่
เอาแล้ว
ใครอยากรับชมเดี๋ยวจัดให้
ใครอยากรับชมปูเป้นะครับ
ใช่ไหม
กดไลค์กันมาเยอะนะครับปูเป้อาจจะเห็นปูเป้มานั่งกิน
เอา
ขมตรงนี้ก็ได้
เคลียร์กันเองแต่ผมเป็นโปรดิวเซอร์เฉยๆพี่
ไม่ได้คลิปหนึ่งค่าตัวพี่สำราญไม่ถึงค่าตัว
ไม่ก็ไม่ต้องเอาตังค์รีบร้าน
ก็ไม่เอาตังค์เขาบอกเขาไม่เอาตังค์
ยังไม่ได้ว่าวเลย
ผู้ชายคนนี้เอาความสบายใจไว้ที่ตั้ง
ก็เป็น feel แบบนั่งกินกันแล้วจีบกันไปเรื่อย
ใครอยากเห็นใครอยากเห็น
อย่าไปถาม
สาวเสียงก่อนสาวเสียงก่อน
อย่าไปเศร้า
ใครอยากเห็นพี่สำราญกินตำถาดกับปูเป้นะครับ
นี่ทำไมต้องตำถาดวะ
อ้าวมันดูใหญ่
ชิซาเหรอ
มันดูซีซาร์ดูใหญ่
อันนั้นอยู่ในกระใส่กระเป๋าเสื้อผ้าเหรอ
ดูดิ
หางานอีกแล้ว
งานอีกแล้ว
ขนลีไปเป็นลังเลยอะ
ไป
ดีเลย
อันนี้ใครจะใส่ก็ใส่ไปของเราใส่กระเป๋า
ลีจนสู้อ่ะ
จริงแล้วก็ไม่มีแล้วนะ
ยอด
เพราะมันเป็นกระเป๋าเป็นกระเป๋าเป็นกระเป๋า
ไม่หมดหรอก
ไปเป็นโหล
เอาลำโพงใส่ไป
เขากิน2แก้ว
เพราะว่า
นอนแล้ว
มันโดนน้ำได้นิดหน่อย
กลับมาเสร็จแล้วนะ
เหลือก็กิน ไม่ตื่น
Very good เราลองให้เดี๋ยวเราลองว่างๆเราตั้งโพลใน YouTube ไหม ให้เขาโหวตไหมว่าอยากให้เอาอะไรมาทำ
อะไรนะ
มันสร้างโพลได้ใน YouTube อ่ะ
อ๋อสร้างได้
ลองให้แบบแฟนๆโหวตไหมว่าอยากเห็นเรากินอะไร
มีแต่ 100% ก็คือกินจุอย่างเดียวเลย
จุเหรอ
ก็พี่กินจุเมื่อไหร่เขาก็จะให้กินจุให้กินอื่นไม่ค่อยดู
จุอะไรอ่ะ
จุวัวแหละ
จุวัวจุวัวจุม้าจุหมี
โอ้โหจุหมาเอาจากไหน
จุม้าไม่ยากเพื่อนซื้อเนื้อม้ามา
จุแพะไหม
เคยกินเหมือนเคยกินอยู่นะ
จุแพะจุแกะไหม
ไม่ได้แกะแบคทีเรียเยอะ
แต่พี่กินมาแล้วนะจำไม่ได้หรอ
ใช่จำได้
กินไม่เยอะ
เห็นที่ตลาดก็ขายอะไรไม่รู้แพะหรือแกะไม่รู้ที่ตลาดสดเขาขายเห็น
ถ้าแพะจะอิสลามจะขายแพะเยอะ
เห็นชาวพม่าเขา มันลุมซื้อกันเลยนะ
แต่น่าจะแพ้ผมว่า
ไหม
เพราะว่าเขาก็มีแกงแพ้ของเขาอ่ะ
แต่ก็กินแรงหน่อยแพ้
เรากินแค่คนละชิ้นพอ
แต่ที่อินเดียทำไม่มีกลิ่นเลยนะ
อ่าฮะ
ข้าวหมกเขาอะ
อ๋อ
ข้าวหมกเขาทำไม่มีกลิ่นเลยไม่น่าเชื่อเลย
เหมือน
แพ้ปลอมมั้งไม่รู้
มันจะแพ้จริงหรือมั้ง เด็กน้อยจะไปใช้หรือเปล่าทีนี้ เอาแล้ว
เริ่มวุ่นวายแล้ว
ว่าได้ตกทอแล้ววันนี้เด็กน้อย
เฮ้ยจะพูดงั้นดิเฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
เดี๋ยวได้ตกเดี๋ยวได้ตกเอา
เดี๋ยวได้อาบน้ำใหม่อีกรอบว่า
เดี๋ยวได้กินขนมเปี๊ยะ กินขนมเปี๊ยะก่อนเดินทาง
ขนมตุ๊บขนมตุ๊บเอาขนมตุ๊บไปคนละตุ๊บ
สบายๆนะครับทุกคนเทปนี้ก็
คิดว่ามาแคมปิ้ง
กินไปบดไป
นั่น
เรามาแคม
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วใครตีไฟพ่อเอาแล้ว
แล้ว
เอาแล้ว
ยังไม่ได้ตี
โยชิแหละ
โยชิหรือเปล่า
เอาแล้ว
โอแกล้งเด็กอีกแล้ว
แน่
ใครโอเห็นใครโอเห็นใคร
ทำงานอยู่
เหมือนบรรยากาศแคมปิ้งครับมีเด็กๆวิ่ง
เหมือนแคมปิ้งในอุทยาน
แล้วก็มีสุดหล่อวิ่งไปวิ่งมามีกระบะกับชนไม่ได้คลิปอะไรครับเนี่ย คุณภาพสุดๆเลยคลิปคุณเนี่ย
ออกแคมปิ้งไง
เนี่ยใช่ไหมกลับไปบ้านเนี่ยผมนั่งแคะฟันปั๊ม
ทำไมอ่ะ
มันมีเศษ มันมีส่วนที่ติดเนื้อใช่ไหม แล้วเนื้อเนี่ยเวลามันแตกเป็นเส้นๆชอบเขาชอบฟัน ทุกคนเป็นไหมเวลากินเนื้อเป็นไหมพี่เป็นไหม
เป็น
มันเป็นจะเป็นเส้นๆใช่ไหมชอบเข้าไปติด
ผมกินอะไรก็ติดนะไม่เกี่ยวกับเนื้อ
หรอแต่โอชอบแคะฟันหลังกินอาหาร
แม่งติดหมด
สุดละยิว สุดละ เมื่อวานเขาเหมาลูกชิ้นหมดร้านเลยนะ
บ่
ป้าก็ถามสุดหล่อกินอะไร
โอ้โห
สุดหล่อหันไปครบ
โอ้โห
มีอะไรไหมหมดป้า
โอ้โห
สุดยอดคนคนนี้
นอกแต่ว่า
เหมาลูกชิ้นหมดร้านเลยไปแค่ป้าทักว่าสุดหล่อ สุดหล่อ
เอาหมดเลย
เฮ้ยนี่ไง
คันผู้สาวเอิญตามไรทางสิก่อน
สุดหล่อ หันตลอด
หันเลยเหรอหันรวบ
ถามเลยบ้านมีบ้านไหมมีรถไหมหันไปถามเลยเป็นห่วง
คือใจบุญ
คนนี้หรือเปล่าเนี่ย
คือใจปั๊มเถอะวะ
นี่คนนี้ชอบถามมีรถไหมมีบ้านไหม
ขับรถอะไรอยู่
ขับรถอะไรอยู่นี่ชอบถาม
บ้านที่ไหนจ๊ะ
ทำไมชอบถามว่าบ้าน
ถามไปหันอะไรกูมียังบอก
เดี๋ยวตายแล้ว
โอเคไป
ถามไปหันแล้วมียังบอก
ถามทุกคนเลยนะเรา
เอ้าก็ เขาก็ต้องถาม
มันวาไรตี้เกินไปแล้ว
ฮะ
มันควบคุมไม่อยู่
ว่าโอ้มันเกินการควบคุมตั้งแต่กระบะถอยเข้ามาแล้วบอกเลย เทปเนี้ยมันเกินการควบคุมตั้งแต่กระบะถอยแล้ว ก็เอาเป็นว่า อุขม กับเอ็นเนี่ย ตั้งชื่อเมนูใหม่เรียกง่ายๆหน่อย
ชุดนอน
อุเอ็นขมอุขมเอ็น
เอาก็อุขี้เพี้ยเนี่ย
อุขี้เพี้ยเอ็น
เออนั่นแหละ
ก็เป็นเมนูที่คือเอ็นอ่ะเอ็นเป็นตัวที่ไม่มีรสชาติในตัวเองเว้ยเอ็นมันจืด
ดูน้ำซุป
แต่ว่าน้ำซุปคือตัวเป็นรสชาติ
แมนอยู่น้ำเนี่ย
ให้นึกง่ายๆเหมือนคุณกินชานมไข่มุกไข่มุกจะไม่ค่อยมีรสชาติจะมีรสชาตินิดเดียว ก็เคี้ยวหนึบๆเหมาะกับการเป็นกับแก้ม
ที่มีรสชาติตรงเครื่องปรุงมันเลย
ใช่ใช่เหมาะกับการเป็นกับแก้ม ถ้าเป็นกับข้าวผมคิดว่า มันเป็นเนื้อแดงจะอร่อยกว่า
โอ้กับข้าวกันเรียบร้อยแล้วครับกับข้าวเปล่ากินเลยแล้วกินข้าวอิ่ม
มันจะอิ่มเร็วนะเพราะเอ็นเป็นคอลลาเจนเหมือนเรากินน้ำอ่ะ กินแล้วอิ่มเร็วนะอยู่ท้องแต่แป๊บเดียวมันเหมือนเนื้อแดงโอเค
โอเค
ได้เวลา
พี่น้อง EP นี่ก็สีวุ่นวายแน่นิดนึง
ไม่นิดนะ
ไม่นิด
ไม่นิดนะ ดูวุ่นวายจัดเลย
ฝากพี่น้อง FC คนไหนบ่เคยกินกันลองไปสั่งกินตามร้านก็มีอู้ขี้เพี้ย
ลองดู
ขี้เพี้ยจะเอาเนื้อจะเอายังกันบอกเขาเลย
เครื่องในก็ได้เนื้อก็ได้
แมนครับ
ได้หลายอย่าง
ไปพี่น้อง มักคลิปเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์หลายเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนจากกันก็บ่มีหยังหลาย ฝากไว้คือเก่า มักสำราญน้อยๆ แต่ให้มักดนๆ เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บักโบ เฮ้ย มัก เอ้ย